สวัสดีค่ะ Socialcam
เห็นไหมมันยูเทิร์น
ก็แวะมาทักทายนะทักทายวันจันทร์หน้าตาแบบว่าเยิ้มเพราะว่า โอ้ยเล็บจิ้มตา ดูเด้เยิ้มหมดแล้วเนี่ยมันร้อน อยู่แจ้งร้อนก็ร้อนจริงๆด้วย งงเบย นัดกับน้องไว้ไปพระราม2แต่บ้านเราอยู่พระราม3นี่ไง37มาแล้ว ก็ต้องมีรถออกใช่ปะถ้ามา ก็อยู่กับมุกนะคะนัดกับน้องอีฟเราจะไปเที่ยวกันเราจะไปหม่ำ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 อะไรนะ
มันถึงไหน
หม่ำหม่ำอะไรนะมุกน้องมันเรียกว่าอะไรวะไม่รู้จักอ่ะไม่เคยกิน
อะไรโดโด
ก็แวะไปทักทายเล่นๆไปแล้วเดี๋ยวรอรถก็มาหลงอยู่ตรงแจ้งร้อนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวจะหาทางไปพระราม2ให้ได้แท็กซี่นะ ตู้ ATM ก็ไม่มีตอนนี้มีตังค์ติดตัวอยู่70 บาทซึ่งเงินทั้งหมดอยู่ใน ATM แล้วก็ดูว่าตรงนี้จะมี ATM ไหมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ แถแดม ตึง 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 ช่วงไหน ATM มีให้กูมี70 บาทแล้วกูจะไปถึงไหม <laughs> บ๊ายบายหาทางก่อนร้อนมากเกรงใจน้องๆรอด้วย บ๊ายบายนะคะ